สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนะนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ บ้านสวนพร้อมที่ดินขนาด 3 ไร่ค่ะ เหมาะสำหรับวัยเกษียณหรือว่าท่านที่มีความรักในธรรมชาตินะคะ แปลงนี้นี่ราคาไม่แรงด้วยนะคะ1,700,000 บาทต่อรองกันได้ค่ะ มีพื้นที่ให้ถึง 3 ไร่ และบนพื้นที่นะคะยังได้ปลูกต้นไม้ ผักผลไม้ไว้เต็มที่เลยนะคะ มีบ่อน้ำให้ด้วยค่ะสำหรับเลี้ยงปลาได้สบายเลยทีเดียว ที่สวยบรรยากาศดีร่มรื่นเข้าจากถนนลาดยางไปเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้วัดใหม่เพชรรัตน์ 500 เมตร อยู่ห่างจากตลาดบางลี่ 6 กิโลเมตรนะคะ อยู่ในตำบลศรีสำราญ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ1,700,000 บาทต่อรองได้นะคะ บ้านสวนพร้อมที่ดิน 3 ไร่ สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อสอบถามได้นัดชมพื้นที่มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ